มาค่ะ อธิบายคำว่า ihr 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 นะคะ ให้เข้าใจกันนะคะ ไม่ยากไม่ยากค่ะคำว่า ihr เนี่ยนะคะ ใช้ได้ทั้งหมด 5 แบบนะคะอ่ะมาดูสไลด์เลยนะคะ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แบบแรกที่ใช้ ihr นะคะ เช่นนะคะ ถามไอ้เจ้าเพื่อนสองคนเนี้ยนะคะ Habt ihr einen Koffer นะคะ เธอพวกแกเนี่ย พวกแกสองคนเนี่ยนะคะหมายถึงพวกแกสองคนเนี่ยมีกระเป๋ามาด้วยไหม Koffer คือกระเป๋าเดินทางนะคะ ขยายความให้อีกช่องหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมช่องนี้นะคะ personal pronoun ihr ในลักษณะแรกคือถามว่าเฮ้ย ถามคนสองคนนะคะเนี่ยพวกแกสองคนนะคะเพื่อนสองคนนี้ว่ามีกระเป๋าไหมเห็นไหม Habt ihr einen Koffer นะคะพวกแกสองคนมีกระเป๋ามาไหมนี่คือแบบแรก แบบที่สองคือการใช้ ihr นะคะ ในลักษณะที่บอกว่าความเป็นเจ้าของนะคะ Das ist ihr Koffer นั่นคือกระเป๋าของหล่อน ihr ตัวนี้หมายถึงว่าหล่อนกระเป๋าของหล่อนเห็นไหมคะพูดถึงนะคะในเรื่องของ possessive article ก็คือ der Koffer von สมมุติซาร่าก็คือนั่นคือกระเป๋าของซาร่านะคะเพราะเราบอกว่านั่นคือกระเป๋าของหล่อนเห็นไหมคะช่องนี้คือขยายความให้นะคะ นี่คือการใช้ ihr แบบที่2แบบที่3ไม่เร็วนะ <laughs> ไม่เร็ว นั่นคือกระเป๋าของหล่อนนะคะ ihr ในความหมายนี้ ihr ความหมายแรกหมายถึงว่าพวกเธอพวกแกเนี่ยสองคนนะคะเป็นในรูปของplural นะ พวกแกเนี่ยเอากระเป๋ามาด้วยไหมเห็นไหมคะihr ในลักษณะที่พวกแกนี่ ihr หล่อนihr แบบที่3นะคะ นั่นคือกระเป๋าของพวกเขานะคะปีเตอร์กับซาร่า Peter und Sarah der Koffer von Peter und Sarah เราคุยคุยอยู่แล้วเราก็คุยกับอีกคนหนึ่งอยู่ แล้วเราก็บอกอ๋อ das ist ihr Koffer อย่างเงี้ยมันหมายถึงว่านั่นน่ะคือกระเป๋าของปีเตอร์กับซาร่าเนี่ย ihr ในประโยคนี้มันหมายถึงว่ากระเป๋าของปีเตอร์กับซาร่านึกออกไหมนี่คือ ihr แบบที่ 3 ใช้ในความหมายแบบที่ 3 นะแบบที่ 4 ถามในลักษณะที่เป็นสุภาพนะคะ Ist das Ihr Koffer นี่คือกระเป๋าของคุณหรือเปล่านะคะ ถาม Frau Müller เห็นไหมคะ Der Koffer von Frau Müller ถาม Frau Müller Ist das Ihr Koffer คือถามแบบสุภาพนะคะจะไปใช้ Sie ไม่ได้นะคะจะไปใช้อะไรล่ะ ihr du ก็ไม่ได้ถูกไหมเป็นในรูปฟอร์มของ ihr ที่ใช้ในลักษณะที่เป็นความสุภาพนั่นเองนะคะ Ist das Ihr Koffer นะคะนี่คือกระเป๋าของคุณหรือเปล่าเนี่ย Frau Müller เราคุยอยู่กับ Frau Müller ไงคนที่เราใช้ Frau หรือ Herr พูดด้วยคือในลักษณะฟอร์มที่มันสุภาพถูกไหมถ้าคนกันเองก็คือใช้ du ถูกไหมเอาล่ะ มาดูนี่คือความหมายแบบที่ 5 แบบสุดท้ายของการใช้ ihr นะคะ Ist das Ihr Koffer สังเกตนิดนึง ihr ตัว e เขียนเป็นตัวใหญ่นะ คุณในรูปแบบของสุภาพนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ihr เหมือนกัน แต่เป็นการถามในลักษณะที่บอกว่านี่คือกระเป๋าของ Frau กับ Herr Müller ใช่ไหมนึกออกไหม ihr ในลักษณะที่กระเป๋าของพวกคุณใช่ไหมนึกออกปะในแบบสุภาพนั่นเองเห็นไหมคะข้างหลังนี้อธิบายให้เสร็จเลย der Koffer von Herr und Frau Müller นะคะ ihr ตัวเนี้ยหมายถึงว่าอ่ะกระเป๋าตรงเนี้ยนะคะมันใช่ของคุณมุลเลอร์กับ Frau Müller หรือเปล่าแบบนี้นึกออกไหมคะสรุปเห็นไหมคะว่า ihr เนี่ยใช้ได้ 5 แบบนะคะทวนแบบแรกนะคะ พวกแกนะคะเนี่ย พวกแกมีกระเป๋ามาด้วยไหมถามคนสองคนนี้นะคะแบบที่2นะคะนี่คือกระเป๋าของหล่อนนะคะ ihr แบบที่2ihr แบบที่3นั่นคือกระเป๋าของพวกเขานะคะทั้งสองคนพีเตอร์ซาร่า ihr แบบที่4นะคะก็คือ นี่คือกับนั่นคือ นี่คือกระเป๋าของคุณมุลเลอร์หรือเปล่าหรือ ihr แบบที่5ของพวกคุณหรือเปล่านั่นเองนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะพอเข้าใจนะคะว่า ihr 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 เนี่ยใช้ยังไงได้บ้างนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปเจอกันในวันต่อไปค่ะ